สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผม วันนี้เรามาเลาะ มาเตรียมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮามาเลาะอัน
มารอซื้อต้นไม้
ซื้อต้นไม้ไปปลูกให้อัน
ปลูกให้ยาย
ให้คุณยาย เดี๋ยวให้พี่น้องทาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปนี่มันห่มบ่อยู่หม้องนั้น
มันก็แดดเนาะ คันบ่แลงแลง
อืมแรงๆแรงๆแรงๆ แรงๆแรงๆก็สิได้
สิเหี่ยว
สิได้ปลูก เราได้ดอกมะลิ มะลิกับอิหยังเกาะ ไปปลูกนะครับ อุ้ยอันนี้อิหยังต้นหยังนี่ ส้มละโมงบ่ ป๊าดส้มละโมงก็มีขาย อืม เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอน ปลูกกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม ดีครับ เอาพี่น้องครับหลังจากที่เราไปซื้อมาแล้วนะครับ ต้นไม้ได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 ้ต้นหยังแน่นะติม
สิไปปลูกต้นไม้บัดนี้ มีต้น อิหยังเกาะ ทองอุไร
ทองอุไร
แล้วก็ดอกมะลิ
มะลินะครับผม
แล้วก็ต้นลำดวน
ต้นลำดวนห้าสิบไป ปลูกให้คุณยายไปครับพี่น้อง
สามอย่าง
มื้อนี้มันได้มีโอกาสว่าง ใหม่บางไงนึงโอ้โอ้
สีขาวสีเหลือง
เฮ้ย เพราะว่าเดือนหน้าบ่ว่างนะพี่น้อง เดือนหน้าเต็มเดือนเลยครับ งานหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ปลูกนะครับ มันคือแดดแดดอยู่หมองถึง ถ้าต้องซะอันนั้นออกบ่
อีกน้อยหนึ่งบ่
อืม แล้วเปียกแล้วสิมาตอนใด
จักหน่อย
จังหน่อยเล่าจังมุง
มารับน้องทรายอยู่
ฮะ
มารับน้องทราย ลง
บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆยามแรงๆโอ้อากาศร้อนคักครับ เป็ดเราเศร้าปล่อยเลยมันบ่
หากิน
ป๊าดกล้วย วันซอดกล้วย
เครือใหญ่เนาะ
พูดครับพี่น้อง กล้วยหอมนะครับนี่ กล้วยหอมครับ มีหอดกบครับบัดนี้อู้พูดครับ ป๊าดกล้วยแล้วกล้วยแล้วคือดกเถอะไหม เนาะ กล้วยเริ่มออกเยอะแล้วนะครับผม ปุ่นเป็ด โอ้กล้วยเยอะมากเลยอ่ะกล้วย หลายเครือ ปุ่นกล้วยครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ปลูกต้นไม้ให้คุณยายเขาจะปลูกจังไหนเหรอ มองในห้ากัสิเคลียร์ลงมาบ่ ให้น่ะเปียกแล้วมาเคลียร์ เคลียร์สะสะออกไปบ่ ตัวเนาะ
อืม
ดูจังได
คือสิปลูกอยู่เทิงนี่บ่ลำดวน
ร่วมดวดปลูกกลาง
หั้นแหล้วจั่งว่า
ปลูกกลางเลย
เราก็บ่ต้องสระเราก็ขุดหลุมเลย
อืม
แถวนี้เราก็อ้อมเอาแถวนี้
ต้นซุ่มนี่ แม่นบ่เออก็ดีได้ล่ะ
อืมเราบ่ต้องสระออก
เนาะ
อือ
อ่ะลุย
ให้เพิ่นอยู่จั่งซี้
หาอัน
เอาน้ำก่อน
ฮะ
เอาน้ำมาหดก่อน
วันนี้เราจะปลูกต้นไม้ให้คุณยายนะครับ คุณยายจะได้มี สวนดอกไม้อยู่ อ้าวพี่น้องมันคือมีต้นโพวะ หม่องนี่ นาติม นาติม คือมีต้นโพอยู่นี่
แม่นซะบ่
แม่นเหรอเนาะ อ้าวพี่น้องมีต้นโพมึงเนี่ย มีเหล็ก นั่น มีต้นโพพร้อมได้นี่ ถ้าพ่อยายแล้วจังอยากมาอยู่นี่ไหม เดี๋ยวอัน กลับมาจากล่ำสิมาเปลี่ยนหัวใหม่ให้เรา นี่ไง
เอ้ามันถึงมาขึ้นนี่เนาะ
เออมึงเนี่ยฮะนี่ต้นโพไหม
มันขึ้นดนแล้วบ่
บ่หูแล้วก็เห็นมึงนึงนี่ไหม
คือบ่ปรากฏเห็นจักเทื่อ
บ่เห็นจักเทื่อได้นี่พี่น้อง เอาคือมีต้นโพอยู่นี่ไหม
บ่
แปลกเด้
แม่นบ่
แปลกว่าจะวะ
คือจั่งบ่ปรากฏเห็นจักเทื่อนะ
เบิ่งรูปมีเหล็กบ่ มีเหล็กบ่พี่น้องเบิ่งซอยกัน <laughs> เอาเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งปลูกนะครับ
จริงบ่
คุณครับพี่น้องโอ้ยมันมันมันอีนี่มันหาหน้าที่เห็นบ่นั่น
อืม
ปาดกล้วยเครือนั่น เครือนั่นก็บักใหญ่นึงพี่น้อง เขาสูบปลาไปยังให้หม้องอื่น ฮะ ยังล่ะ ปลาน้องไอเลี้ยงไว้นี่ นี่หยัง เขาสูบปลาบ่มื้ออื่น นี่ไหม เป็นตามีบ่ สูบปลากันนะมื้ออื่น ผู้ใดมีเครื่องเหรอ สู่ปลากินแล้วมื้ออื่นนี่ แปลกแต่จริงครับมีต้นโพนะครับบ่เคยเห็นจักเทื่อแหมต้นโพอยู่ เอ้าคือว่าสิหดอ่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งการปลูกด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังปลูกต้นลำดวนนะครับ ตรงที่คุณยายอยู่นะครับ
ฮ้อน
เป็นหยัง
บ่อุ่นๆ
อุ่นตัวแดดมืดมือเนาะ
หรือว่า
สิบ่อุ่นจะได้แดดพอละ
เอามาลงมา
เอ้าบ่มีน้ำเนาะเดี๋ยวตักน้ำก่อนเอาคุมาตักน้ำก่อน
อืม
พาลงได้ตักน้ำก่อน
ครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องเบิ่งแล้วเปียกจะเห็นหน้าต้นโพบ่ต้นโพมาอยู่จังไดเจ้า
เอา
สิเอาเหล็กได้บัด
เออ
มันอยู่จังไดเจ้าวะ
มาเลย <laughs> หมูส้นนี่ ต้นโพส้นนี่มันบ่มีเด้นี่
เทิน บ่มีบ่มีได้บ่มันเด้คุฮะ
เนี่ยคู่อ่ะ คู่ตักน้ำนี่
เออ
ตักน้ำนี่ห่วยเอาคู่นี่
คุนี่
เอาคู่อยู่ในบ่
โอ้มันแตก
อ๋อคู่แตก
เอา
ไปซื้อลวดเพิ่นกับ
อ่ะ
อ่ะซุ่มเย็นเด้อคุณยายเด้อพ่ออิหยังละบ่พ่ออิหยังละบ่
ใบหอมหอม
บ่ครับ
อืม
เดี๋ยวให้มันซึมก่อน
เอาลงมัน
พี่น้องครับ
ว้า
อยู่ดีมีแห้งเด้อคนอยู่ก็ได้ คนอยู่ก็สู้ต่อไป
โศกมันๆเด้อ กินเที่ยงเนี่ย
อัน
เออ
ลูกสาวเพื่อนได้ให้ปลูกรถต้นลำดวนนี่
เออ
น้องหลาตักได้ให้ปลูกต้นลำดวนเลยปลูก ก็แต่ก็งามได้เนาะ
แม่น
มันขึ้นสูงๆเขาก็ตัดออกตัดออกเนาะ
มันก็สิเป็นห่มเนาะมื้อนี้เนาะ
แต่งแต่ง ตัดแต่ง
คุณโอ้
อ่ะเอาน้ำหดมาเนี่ย
กด กดลงแน่นๆสิ
อืม
อืม
ครับโอ้งามงามงามละงามละ อยู่นี่เด้อยายเด้อ
กดลงแน่นๆ เที่ยง
โอ้ ได้ลูกชายมาปลูกให้อย่างดีได้นี่
อืม
ลูกชายเปียกได้
ใส่เปียกเลย
อ่ะครับผม อ่ะครับตอนนี้เรากำลังปลูกนะครับ ปลูกต้นไม้คุณยายนะครับเพราะว่า ไม่ได้มาง่ายนะครับทีนี้ต้น
พูดยาย
เดือนพฤษภาคมครับ นาติมแล้วมาหดเนาะ แล้วก็ฝนตกแล้วล่ะ
เทปกับฝนกระตก พยายได้ลำหดเรื่อยๆ
ให้โชคในเด้อให้โชคในเด้อเนาะให้โชคในเด้อเนาะ
โศกนี่เด้อ
โศกแน่
บ่จักเลขก็ถามหมู่มาบอกนี่เด้อ
เราบ่มักซื้อเลขเด้
บ่มาก็ไปเลาะถามหมู่
โอ้ลืม เบียร์ขวดนั้นเบียร์กระป๋องนั้นยังอยู่บ่ในตู้เย็น
สิไปอยู่บ่
ไปไปเอามาในตู้เย็นเอาแก้วมานำเด้อ
เอาเบียร์กับแก้วเด้อ
เออเบียร์กับแก้วเด้อเอาแก้วมานำใบหนึ่งของเรามาเดี๋ยวสักครู่มาดูนะครับ ครับพี่น้องนะครับผมกำลังปลูกดอกมะลินะครับดอกมะลิเก้าต้นแล้วก็
ทองอุไร
ทองอุไรแปดต้นนะครับว่าแม่จะออกแปดเก้าสมบอก
สิบสองสามสี่สิบสอง
อืม
มะลิสิบสองต้น
เออสิบสองต้นทองอุไรแปดต้น
ลงในซ้ำมันบ่นี่
ใส่สามใส่สองไปโหลดไปยี่ใส่ล่ะครับดอกมะลินะครับยังได้ไปเรียนที่โทรศัพท์ได้ฮะ
ไปไปโทรมาไปเฮ็ดหยัง
ปิดน้ำก่อน
ไปเฮือหยังโทรศัพท์
อืมรูปละสองต้นพอดีนะติม
ต้นที่สามเด้เอาออกเนาะ
เอาออกบ่ต้องปลูกหลายเราบ่ต้องยัดมัน
อืม
ครับพี่น้อง
ต้นละสองพอดีค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผมเฮ็ดอันให้คุณยายเรานะครับนะโอ้งามแล้วงามแล้ว
เอา เปิดไฟใช้คุณ
งามแล้วพี่น้องงามแล้วเดี๋ยวกลับมาอันหัวหน้าสิเฮ็ดหลังคาให้เราหลังคาสวยๆเนาะนะเปียก
ครับ
เอาเฮ็ดสูงๆแหน่สวยๆ
อืม
เอาอีหลีเด้บรรยากาศช่วงแรกนี่นะครับโอ้เป็นสีเป็นสันแล้วบัดนี้
เกี่ยวขึ้นอีกนั่นน่ะ ไปเก็บถุงไป
หาปู หาเก็บถุงแล้วไป
อีแม่เบิ่งแม่เฮ็ดหาแม่เบิ่งมันสิออกตดเลย
อืม ฮัก ใช่เฮ็ดหน้ากว่า
แม่แหละ
อืม
โอ้ย คือทานก่อนไง
มาใส่ผีเป็นกลางที
นะให้เทิงว่ะเออ อะอยู่ดีซุ่มเย็นซุ่มเย็นล่ะยายเอ้ย พี่น้องคิดฮอดหลายพี่น้องใน YouTube ใน Facebook ก็ถามตลอดถามไถ่ตลอด มื้อใดสิเฮ็ดบุญร้อยวันเดี๋ยวผมสิแจ้งอีกเด้อครับพี่น้องประมาณต้นเดือน
เอาต้นไม้นำไป
ต้นเดือนเอ่อพฤษภานี่แหละครับ เดี๋ยวเบิ่งงานก่อนหยุดมื้อใด เดี๋ยวผมสิแจ้งทางเอ่อเฟซอีกเทื่อหนึ่งขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องนะครับผม ที่ฮักแพงคุณยายนะครับผม
เอาล้างแน่
อ้าวงามแล้วบัดนี้น้าติ๋ม
อืม สวยๆแล้ว
พู้นต้นลำดวนงาม งามแรงก็สิพอได้รดให้เลาตั่วเนาะ
อ้าวเบิ่งแยงเอาได้ปลูกให้นะ
แล้วก็สิหดเปียกอาบน้ำ
อืม เอาหมากจกมาเบิ่งดู สิเคลียร์ทางนี้ขึ้นอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาใส่ ทางนี้มันเคลียร์เนาะ
อืมเดี๋ยวนะ
นะสองด้านนี้ต้องได้เคลียร์
นี่ทางนี้นะ
อืม
อืม อืม แจ๋วนั่นล่ะเคลียร์ขึ้นเลย เออสวยงาม
เอาปุ๋ย
งามคือคนเฮ็ดแท้วะ
โอ้ย คนเฮ็ดก็เลิศ
โอ้เห็นไหม
โอเค
อืม
แจ๋ว
โอเคครับพี่น้องครับผม เอ้า ซุ่มเย็นซุ่มเย็น เดี๋ยวกลับมาสิเฮ็ดหลังคาให้
ยงยง
หลังคาเอาสูงสูงเติบเนาะน่ะเปียกเนาะ
ครับ
จักสองเมตร
แม่น
สองเมตรครึ่งพู้นแหล้ว สองเมตรครึ่งเฮ็ดได้บ่
ได้
เฮ็ดเสาสี่ต้นเนาะ
อืม
หลังคาสองเมตรครึ่งมุงอัน สันไทยเนาะ
คนไทย
โอเค
เอาแบบ
เฮ็ดจั่งซี้บ่
แบบจั่วบ่
เฮ็ดจั่วนี่แหละ
จั่วจั่วละไม้สิ
จั่ว เพราะว่าเพิ่งมาแงนบ่ได้เพราะว่าเพิ่งมาแงนมันสิมันบ่งาม
อืม
เอาจั่วมันสองข้าง
หันหน้าไปพู้น
เฮ็ดเป็นจั่ว
หันหน้าหันหน้าใส่ตะเวนก็ได้
ตะเวนขึ้นพอดี
เออเอาลงสองข้าง
เอารูปเลามาติดไว้ <laughs> เอารูปเลามาติดไว้
อ่า
ก็สิงามเด้อลูกอ้าอันนั้นมันคือเป็นจั่งซั้นมันหักบ่รึอิหยัง
ไป
ต้นไม้บ่หักดอกเนาะ
บ่บ่บ่
มันเปื่อย
อะขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับผม
เย็นๆนะคะคุณยาย
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นเด้อ
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นอยู่ดีมีแฮงรักสมรักษา
เอาพี่น้อง ให้คุณยายเลาซุ่มเย็น อย่าบ่ต้องห่วงหยังทางนี้สิดูแลเอง เนาะ
บ่ห่วง
สิดูแลเอง คันให้ดีก็พู้นล่ะสามโตพู้นแหล้ว
สามตัวบดนี้บดสิ้นพู้นล่ะ
อืม ดอกมะลินะครับผม
ออกได้สิเปียก
อืมโอ้
สอง
สุดยอด สุดยอด
สองเมตรสองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ
อืมเพื่อต้นไม้ใหญ่เราก็คอยแต่งให้มันเป็นพุ่ม
พอดี เพื่อต้นไม้
ฝนตกเด้อมื้อแลงนี่เด้อ
อันนี้สิตัดเป็นพุ่มเป็นพุ่ม ฮะ
ฝนตกมื้อแลง
พวกนี้ก็เอาออกเนาะ
เอาออก
เพราะว่าสิเฮ็ด
เสาที่อยู่ประมาณพี่
แม่น เพราะว่าสิเฮ็ดเหล็ก เหล็กกั้นบัดนี้
อ่า
เหล็กสันไทยกั้น กั้น กั้น กั้น
แม่นตีกรอบ
ตีกรอบเลย
ไป
อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตบัดข้ามไปหาข้าวแลงกินก่อน อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้าเปียก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าเต็ม
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
เสร็จแล้วเรียบร้อย